เรื่องลึกลับจากทั่วโลก วันนี้เราลองมาดู หินทรงกลมขนาดยักษ์ ถูกอ้างว่าเป็นอารยธรรมชั้นสูงที่สูญหายไปกว่า 1,500 ปี ว้าว เราลองมาดูตามภาพนี้นะครับ เห็นชายคนที่นั่งด้านบนไหมครับ ถือตลับเมตร แล้วลองวัดดู กับหินทรงกลมทรงหนึ่ง ที่พบอยู่ในเมืองซาวิโดวิก ประเทศบอสเนีย โดยมันมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางราว 5 ฟุต และมีส่วนประกอบเป็นธาตุเหล็ก ก็นั่นหมายถึงว่าลูกทรงกลมที่เราเห็นในนี้ก็เป็นลูกเหล็ก อาจจะเป็นไปได้ นักโบราณคดีท้องถิ่น ดร.เซเมีย ออสมานานกิส เชื่อว่าเจ้าลูกกลมประหลาดเนี่ยอาจเป็นส่วนหนึ่งอารยธรรมชั้นสูงในอดีต ที่หายสาบสูญไปนานกว่า 1,500 ปี ซึ่งเขาเชื่อว่าเจ้าลูกกลมประหลาดนี้ยังมีอีกมากมายตามภูมิภาคต่างๆ แต่มันได้ถูกทำลายลงในช่วงศตวรรษที่ 20 ที่ผ่านมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในทศวรรษที่ 1970 ซึ่งมีข่าวลือว่ามีทองคำซ่อนอยู่ข้างใน มันก็อาจจะเป็นไปได้ แต่นักวิทยาศาสตร์อย่างแมนดี้ เอ็ดเวิร์ด แห่งมหาวิทยาลัยแมนเชสเตอร์เชื่อว่าเจ้าลูกกลมนี้อาจไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น แต่มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ อย่างเช่นการตกตะกอนของซีเมนต์มากกว่า นี่ไม่ใช่การค้นพบแปลกๆของดร.เซเมีย เพราะก่อนหน้านี้ในปี ค.ศ. 2005 เขาเคยอ้างว่ากลุ่มเนินเขาในแถบหุบเขาวิโซโก คือพื้นที่ของพีระมิดโบราณที่เชื่อมโยงกับเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดิน แต่ทางรัฐบาลของบอสเนียกลับปฏิเสธที่จะสนับสนุนแนวความคิดของเขา โดยการขุดสำรวจพื้นที่ดังกล่าวที่ต้องใช้งบประมาณอย่างมหาศาล กลับมาดูที่ไอ้เจ้าลูกกลมๆประหลาดนี้ หลังจากดูแล้วคุณคิดว่ามันเป็นอะไรกันแน่ ฝากคอมเมนต์ด้านใต้ด้วยนะครับ บอกด้วยสิว่ามันเป็นลูกเหล็กอะไรกันแน่ ฝากกดแชร์ ฝากกดไลค์ ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ